มือให้ดูอ้าเมื่อวานกำไม่ได้วันนี้กำได้ โอ้ เหรอแสดงว่าวันนี้ไปถึงกำกำแข็งแรงแล้ว วันนี้มาอีกชื่ออะไรคะ
หนูพลอยบัวเรืองค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
ที่เพชรบูรณ์
ที่เพชรบูรณ์อ๋อ สุดยอดเลยแล้วเมื่อวานหลับสบายไหม
สบาย
เข้าห้องน้ำดีไหม ขอบคุณมากๆเลยค่ะเนี่ยนะคะคือถ้าเราเจอแล้วเรามาแบ่งปันกันเนี่ยบางคนจะได้รู้ว่าโมนาวีดียังไงเนาะโอเคขอบคุณค่ะ เชื่อหรือยังเชื่อหรือยัง ไม่เชื่อต้องลองเอง ต้องเอาต้องแบบต้องไปสั่งกินเองเพราะว่าขวดเดียวเขาเรียกนะโบกเดียวไม่เห็นผลเห็นเป็นบางคนที่เขาป่วยแต่ถ้าเรามีสุขภาพดี พรุ่งนี้จะไปสั่งซื้อโอ้โหสุดยอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลองค่ะต้องลองอย่าเชื่อใครเขาบอกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำใช่ไหมสิบมือคำไม่เท่าทำเองเพราะฉะนั้นต้องกินเองป่ะกินกินแล้วเราจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะอย่าเชื่อใคร ใช่ไหมอย่าเชื่อใครนะคะขออีกท่านหนึ่งขอคุณนายช่วยแชร์นิดนึงได้ไหมคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อพัชรินนะคะนามสกุลสินธุยาเป็นน้องสาวท่านรองชวลิตเนี่ย เป็นน้องสาวนะคะ บางท่านอาจจะเคยเห็นนะคะเขาเรียกกันครูจุ๋มเนาะ ครูพัชรินท่านไม่รู้จักหรอกค่ะมาที่นี่เรียกครูจุ๋มทั้งนั้นเลย เมื่อปีที่แล้วนะคะเมื่อเดือนตุลาไปเจาะเลือดนะคะไปเจอว่าตัวเองเป็นไทรอยด์เป็นพิษตกใจมากเลยแทบช็อกเลยเพราะว่า ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยป่วยเป็นโรคอะไรเลย แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคะโรงเรียนเขาจะประเมินบ่อยเนาะประเมินโรงเรียนประเมินครูอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานหนักจนลืมสุขภาพตัวเองค่ะ บางทีนอนดึกนะคะจะเอางานให้เสร็จแฟนบอกว่าดึกแล้วนะตีสองตีสามนอนกันเถอะเดี๋ยวก่อนจะเสร็จละจะเสร็จละตอนเช้าตื่นตื่นอีกเช้าอีกเป็นอย่างนี้เป็นเดือนเดือนนะคะ ก็เลยไทรอยด์เป็นพิษไม่รู้ตัวเลยเอ๊ะทำไมเวียนหัว ไปโรงเรียนก็จะเป็นลม เหมือนกับเลือดมันเดินไม่สะดวกเพราะว่าพิษ หมอคุณหมอบอกว่าพิษของไทรอยด์นี่ร้ายแรงจริงร้ายมากมันทำให้เราเนี่ยเลือดของเราเดินไม่สะดวกช่วงนั้นนะคะหน้าตาดิฉันไม่ได้ผ่องใสอย่างนี้หน้าคล้ำหมดเลยทั้งตัวเลย แล้วเหนื่อยมากนะคะ ปกติแล้วดิฉันนี่นะคะจะจะออกงานไปงานไหนงานนั้นก็จะขึ้นร้องเพลงประจำ ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ นะคะเจอท่านรองก็ขึ้นไปร้องเพลงนี่แหละ ติดใจเสียงเพลงตามไปขอเลย อันนี้เรื่องจริงนะคะนี่เรื่องจริงค่ะเจอกันโดย เสียงเพลงจริงๆถ้าไปฟังเพลงก็ร้องเพลงเนี่ยงานวันครูไอ้ครูคนนี้ร้องเพลงเพราะจังว่างั้นเพราะไม่เพราะไม่รู้เนาะมันชอบเขาดีเนาะ ไม่เพราะก็ต้องว่าเพราะทีนี้ อ่าหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเป็นไทรอยด์เนี่ยคุณหมอบอกต้องดื่มน้ำอันดับแรกดื่มดื่มน้ำนะเยอะๆวันหนึ่งประมาณหลายหลายขวดใหญ่ๆอ่ะ เพื่อจะระบายความร้อนเพราะพิษเราร้อนมาก ผมยาวนี่ปล่อยไม่ได้แม้จะมัดอยู่ตลอดเนี่ยค่ะมัดจนชินละประการที่สองไปกินผักผลไม้เยอะๆเราก็ไปซื้อใส่ตู้เย็น ทุกอย่างเลยแอปเปิลสาลี่ชมพู่อะไรทุกอย่างที่เขาว่าดีนะคะห่อไปโรงเรียนด้วยค่ะไปกินด้วย มันก็ไม่รู้สึกว่าอะไรก็ธรรมดาก็เออกินแล้วก็คิดก็อิ่มจุกพอก่อนไม่ไหวแล้วพอกลับมาบ้านเอาแฟนถามเอาทำไมเอากลับไปมันอิ่ม มันไม่ไหวแล้วก็หมอบอกกินเยอะๆก็พยายามจะอย่างเก่งก็ให้ลูกสองลูกค่ะมันอิ่ม แต่พอนี้พอมีการประชุมที่โรงเรียนนะคะคณะทีมงานไปประชุมที่โรงเรียนบอกมีครูคนหนึ่งแนะนำครูสุกัญญาเนาะออกชื่อได้เลย บอกว่าพี่ไม่สบายพี่ลองไปฟังดูซิไอ้ไอ้น้ำผลไม้ที่เขาว่านะเขาว่าผลไม้จากสวรรค์นะพี่ลองดูเราก็ชอบเป็นคนที่ว่าไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะแต่ชอบทดลองดูก็ไปนั่งฟังนั่งแถวหน้าด้วย อยากจะฟังชัดๆเนาะได้ดูรูปดูอะไร ทีนี้ก็ยังฟัง ก็ยังไม่เชื่อหรอกไม่ชอบเชื่ออะไรง่ายๆนะไม่เหมือนท่านนะเชื่อไม่เชื่อนี่ไม่เอา <laughs> อย่าเชื่อง่ายๆเพราะสอนเด็กมาอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะนักเรียนเชื่อง่ายเดี๋ยวหูเบาเดี๋ยวเราก็หลอกนะ พอได้ชิมหนึ่งจอกอะที่เขาไปเวียนจ่าย เชื่อไหมคะ นี่มันนี่ไม่นี่ไม่ใช่โกหกนะพูดจริงขอให้มีอะไรไปเป็นไปเลยนะถ้าพูดโกหกอะ หน้านี่จะแดงหูนี่ ขาวเลยไปเหลียวมองมองคนข้างๆที่นั่งข้างกันมีอยู่คนเหมือนเราเลยเอ้าหน้าเขาก็แดงเหมือนกันหนูเป็นอะไรไม่รู้คุณนายหน้าแดงใจ ร้อนร้อนร้อนอ่ะใจสั่นไหมไม่สั่นแต่มันร้อนร้อนร้อนออกหน้านะไม่สั่นนะคะอาการคือไม่สั่นไม่เวียนหัวไม่อะไรแต่มันร้อน ก็พิษไทรอยด์มันไปโดนอ่าผลไม้ชนิดที่อยู่ในขวดไง คิดว่านะคะ ผลไม้ที่อยู่ในขวดนั้นที่เราเกิดมาอายุห้าสิบสี่ปีไม่เคยได้กินเลย มันก็คงจะไปต่อสู้กันในนี้เนาะ ต่อสู้กันไป แต่ก็บอกแฟนเหมือนกันเอ๊ะฉันอาการอย่างนี้แล้วนะ เตรียมตัวออกรถไปหาหมอว่า ถ้าเกิดเดี๋ยวเอ๊ะมันก็สดชื่นเนาะมันก็หายไป ทีนี้ก็สินค้าไม่มีใช่ไหมคะแย่งกันซื้อสินค้ามีแค่สองขวด ก็ให้ให้เมียผู้ใหญ่ไปเพราะหนูเป็นมากเลยให้หนูก่อนแย่งกันเนาะซีเนาะคุณซีใช่ไหมคุณซีอ่ะอยู่ไหมเนี่ย คุณซีบอกว่าให้เมียผู้ใหญ่ไปเนาะก็เป็นเยอะเราก็เยอะเหมือนกัน เราก็เลยเสียสละก็อุตส่าห์เรียกคุณนายให้หนูก่อนอุตส่าห์เรียกคุณนายเนาะเราก็เลยคุณนายต้องเสียสละนะ <laughs> คุณนายก็อยากกินแย่แล้ว <laughs> ปรากฏว่ากว่าจะได้สินค้าได้อีกสามวันค่ะ เจ๊ใหญ่ของเราเจ๊เจ๊เล้งอะค่ะอยู่ไหนคะเนี่ย อยู่นี่ค่ะต้องขอขอบคุณเจ๊เล้งมากค่ะให้ไปหนึ่งขวดค่ะ เอาของเจ๊ไปก่อนว่างั้น พอวันรุ่งขึ้นขับรถไปเอาที่ราชภัฏเจ๊หนูต้องการกินเดี๋ยวนี้ เพราะรู้แล้วว่าเรากินไปหนึ่งจอกแล้วมันมีอาการอย่างนี้ต้องแน่นอนเลยพิษเราต้องหายแน่ ดื่มหนึ่งหนึ่งขวดในหนึ่งอาทิตย์อ่ะหนึ่งสัปดาห์ แล้วทีนี้สั่งมาอีกหนึ่งลังดื่มอีกอาทิตย์ละขวดกลายเป็นห้าขวด ทีนี้อีกสามวันนะคะคุณหมอนัดคิวไปเจาะเลือดเพราะเว้นเดือนที่ต้องไปเจาะเลือดนะคะ ผลเจาะเลือดไม่ออกทันทีต้องรออีกหนึ่งอาทิตย์นะคะเจาะเลือดเนี่ยอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ใจร้อนเนาะโทรไปถามเจ้าหน้าที่ผลออกหรือยังผลเจาะเลือดเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวคุณหมอจะคุยด้วยต่อสายเลยเพราะโรงพยาบาลเอกชนเขาดูแลคนไข้ดีมากนะคะโทรหาคนไข้ตลอดเป็นไงเหนื่อยไหมอ๋อคุณหมอคะ คงจะหายแล้วค่ะไม่เหนื่อย แล้วนี่คุณหมอว่าไงรู้ได้ยังไง เออรู้ค่ะเพราะมันไม่เหนื่อยแล้วตอนนี้กินผลไม้เยอะมากเลยเป็นผลไม้มาจากอเมริกานี่ไม่เคยได้กินเลยเขาเรียกอะไรบ้างก็ไม่รู้ คุณหมอว่ามีแอลกอฮอล์ไหมเขาบอกไม่มีนะคะเป็นผลไม้สด แล้วก็บอกว่าอ๋อถ้าเป็นผลไม้ไม่มีใครกินผลไม้แล้วตายสักคนหรอกกินเยอะๆเหมือนกัน คุณหมอรู้จักไหมคะโมนาวีไม่เคยได้ยิน <laughs> คุณหมอบอกไม่เคยได้ยินเดี๋ยววันหลังจะไปฝากคุณหมอ หนึ่งขวดฟรีๆเลยไม่คิดตังค์ ขอขอบคุณนะคะผู้ที่แนะนำเจเล้งนะคุณซีคุณแหม่มอะไรเงี้ยที่ทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็ขอขอบคุณที่สุดคือขอคุณโมนาวีเนี่ยนะคะ